นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงกับชาวนาไทย ใช่ใช่ไหมที่คิดว่าต้องใส่ปุ๋ยเยอะๆข้าวถึงงาม
ใช่
เคยใช่ไหมที่ใส่ปุ๋ยเยอะจนข้าวบ้าใบ สูงล้มง่าย แถมโรคและแมลงก็รุมทำลายจนข้าวเสียหาย
เคย บ่อยด้วย
ถูกหรือเปล่าที่ใช้ปุ๋ยเยอะเกินความจำเป็น สิ้นเปลืองและสุดท้ายได้ผลผลิตต่อไร่ไม่คุ้ม กลายเป็นขาดทุนไปซะงั้น
ถูกทุกข้อเลยครับ
แล้วรู้ไหมว่าต้องแก้ปัญหานี้ยังไง
ไม่รู้ครับ
ถ้าอย่างนั้นก็ต้อง กัปตัน KAS ช่วยด้วย กัปตัน KAS ผู้ช่วยในการทำการเกษตรแบบครบวงจรมาแล้วครับ ก่อนจะปลูกพืชทุกทีต้องทำสิ่งนี้ก่อนเลย คือตรวจวิเคราะห์ดิน ใช่แล้วครับ การวิเคราะห์ดินจะช่วยให้เราทราบปริมาณธาตุอาหารหลัก เอ็น พี เค และค่า พี เอช ที่มีอยู่ในดินณปัจจุบัน ซึ่งจะทำให้ทราบว่าดินในนาข้าวเรานั้นมีปริมาณธาตุอาหารตรงตามความต้องการของข้าวหรือไม่ ถ้ามีธาตุอาหารเพียงพอหรือเกินความต้องการแล้ว ก็ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยเพิ่มให้สิ้นเปลือง แต่ถ้ายังขาดก็ทำการเติมเข้าไปในปริมาณที่พอดี ด้วยการใช้ปุ๋ยสั่งตัด ซึ่งเกษตรกรสามารถผสมปุ๋ยได้เอง โดยการใช้แม่ปุ๋ย หลังจากวิเคราะห์ดินกันไปแล้วว่าต้องใช้ปุ๋ยอะไรบ้าง จะสาธิตวิธีการผสมปุ๋ยสั่งตัดให้ดูกันนะครับ ใช้แม่ปุ๋ย N P และ K อย่างละ เจ็ด กิโลกรัม ผสมรวมกันและนำไปแบ่งใส่ข้าวสองรอบ ได้แก่หลังปักดำ เจ็ดถึงสิบ วัน และก่อนข้าวกำเนิดช่อ เห็นแล้วใช่ไหมครับ ปุ๋ยสั่งตัดช่วยให้พืชได้ธาตุอาหารที่เพียงพอต่อความต้องการ ไม่จำเป็นต้องใส่ปุ๋ยปริมาณมากๆ จนทำให้ข้าวล้มหรือบ้าใบ และไม่ขาดทุน เพราะต้องใช้ปุ๋ยเกินความจำเป็นนั่นเอง เกษตรชีวิตดีที่ใครก็เริ่มได้ เริ่มต้นเกษตรชีวิตดี คลิกเลย ดับเบิลยู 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 ดอท KUBOTA โซลูชั่นส์ ดอท คอม คูโบต้า นวัตกรรมเกษตรเพื่ออนาคต